อ้าวคุณหมอคุณหมอ
คุณหมอครับ เยี่ยมเลย นี่คุณเม้งครับ เสี่ยผู้รับเหมา นี่ นี่คุณคุณวิโรธครับ คุณวิโรธนี่ท่านผู้พิพากษาใหญ่ช่วยเหลือเป็นที่ปกป้องของรุ่นครับ นี่นี่อ่าว่าที่ผอองค์การโทรศัพท์ครับ ครับ แล้วก็นี่ก็คุณชาติชายเสี่ยเจ้าของโรงเหล็กครับ นี่ว่าที่ผู้การเกียงครับ นี่เจ้าของเศรษฐีปั๊มแก๊สครับ นี่พ่อเลี้ยงใหญ่สุเทพบุญชุมครับ นี่คุณกฤษดาสุเทพครับ นี่ว่าว่าว่าที่พลเรือตรีครับ นี่คุณจิตจาครับ ผู้ยิ่งใหญ่ของธนาคารกรุงเทพครับ นี่ก็ว่าที่พลเรือตรีเอกชัยอมาตยกุลครับ นั่นเห็นหน้าเจ้าของ นั่นท่านผู้อำนวยการครับท่านกงว่าที่เลขาสปสช <laughs> นี่เกียงนี่นี่คุณสคุณสัญชัยครับ ผู้ยิ่งใหญ่ครับ นี่คุณหมอนกแก้วนุศักดิ์ครับ นี่คุณหญิงว่าที่คุณหญิงครับ ภรรยาของเอ่อคุณปานีครับ